ตกใจ อ้าวล่ะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผมเอง Ohio yeah แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม คลาน คลาน ใช่แล้วเกมคลาน แต่ดูจากสภาพเกมแล้วเนี่ย ไม่น่าคลานธรรมดา เอาล่ะเกมจะเป็นไงเราไปดูเลยดีกว่า แล้วนั่นอะไร ช่างมันเถอะไป คลาน กด W ค้าง เพื่อคลาน เข้าใจละ ไปกันดีกว่า บางอย่างนี่คุณ นี้ มูบัลลิตเติ้ลฟิวเจอร์ นี่เราจะต้องคลานอย่างนี้ทั้งเกมเลยใช่ไหมเนี่ย คลานต่อไป Turn around and ซ้าย มีแมปให้ไหนวะ สี รูปศรสีเขียวคือเราส่วนสีเหลืองจุดสีเหลืองนั้นจะเป็น อ็อบเจกต์ ที่เราต้องไปถ่ายรูป ฉันเข้าใจละ อ่านต่อไป กดคลิก ขวาค้างแล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อทำการถ่ายรูป แปะ เทิร์นหันหลังไป เช็คแคมเมรา เก็บ เหลืออีกสี่ เหลืออีกเลยไอ้สี่วะ เยี่ยม เหลืออีกสี่ลูกที่ต้องไปเอานะ ว่าละสำรวจต่อ อันนี้คืออะไร เอาล่ะดูแมปสิ ยังไม่มีจุดเหลืองบอกตรงไหนเราต้องคลานไปเรื่อยๆ You can only จงจำไว้ reload ทุกครั้งที่คุณใช้ <laughs> ไม่ชอบเลย คลานต่อไป กดชิปค้างเพื่อคลานให้ไวขึ้น เอาล่ะ มาสอนตอนนี้แปลว่าใกล้โดนแล้วสินะ ว้าว กดปั่นไฟฉาย โอ้ย หมุนก็ไม่ได้หมุนปุ๊บแม่งไฟดับเลย เอาล่ะถึงไหนแล้วนะ โอเค ข้างหน้ามีทางแยก คลานต่อไปคลานแบบรอดอ คลานแบบรอดอ If something attack you <laughs> flash it ถ้ามีบางอย่างโจมตีคุณใช้แฟลชจากกล้องซะ ไม่ชอบเลย <laughs> ไม่ชอบที่มันจะบอกเลยว่ามันมีอะไรโจมตีเราได้ คลานต่อไป สมแล้วที่มีชื่อว่าคลาน คลาน indeed Yellow dot will only if you close object check your map อ่ะฮะ เหมือนว่าถ้าเราอยู่ใกล้ object แล้วจะมีจุดสีเหลืองโผล่มาในแมปก็ให้เราเช็คด้วย แล้วขอให้เราโชคดี ไม่ชอบเลย ทำไมผมต้องมาอยู่ในนี้ด้วย ทำไมผมไม่นอนกินขนมดูการ์ตูนอยู่บ้าน ฮัลโหล it's me อ่ะล่ะดูแมปสิ ยังไม่มีอะไร คานต่อ What the fuck ตัวอะไรวะ เอาล่ะ รู้จักหน้าตาเมื่อกี้แล้วเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านที่แสนดี สไปเดอร์แมน ยะ ไม่ชอบเลย อย่า อย่านะ ยังไม่ทันเริ่มก็ ขี้จะแตกอยู่แล้ว อย่านะ ไม่อย่าอย่าอย่า โอ้โหทางแยกแล้วดู map แป๊บ map โอเคเลี้ยวซ้าย อย่านะ อย่ามานะอย่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยแม่งมันจะเข้าข้างหลัง มันจะเล่นเราข้างหลังว้า ปั่นลุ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  อยากไม่มานะ ค่อยๆคานไปค่อยๆคานไป ไม่ค่อยแล้วกูรีบคานเลย ดู map ดู map ดู map โอเค เอาอยู่ทางขวา ไปไปไป อย่านะ อย่านะ โอเค ได้แล้ว reload เร็ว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 ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ ปั๊บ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  บอกเลยว่าไม่ได้แดก ไม่ได้กินหรอก โอเค แม่งเอ้ยตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้าย ชิบหายซ้ายไหนวะนี่ อย่านะ ซัมมินามินัมเอเอ วากาวากา เดี๋ยวรู้ อย่า ไหนวะ เปิดดูอีกรอบเลยโอเคซ้าย คานแบบรอดอ ยับยับ คานต่อไป คานต่อไป ให้สมกับชื่อเกม เจอเซลฟี่ ไอ้พวกไม่ชอบเซลฟี่ ไอ้พวกไม่ชอบเซลฟี่โอเค โอ้โหเราไม่ต้องไปทางที่มันไปด้วย ว้าวชิต เฉียด reload reload เร็ว reload reload แม่งเอ้ย โอ้ไฟดับอีก ปุ๊บปุ๊บ อย่านะ แหมอาจารย์เอตัวเอง เอ้ยมาดิมาดิอย่าคิดกูไม่กลัวนะเว้ย ไอ้พวกไม่ชอบเซลฟี่ ตายเลย อย่านะเว้ย อย่ากูไม่กลัวด้วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมานั่นแน่ โหลดเร็ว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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยโดนไปสองดอก โอ้ยโอ้โอ้โอ้ไอ้ โอ้ยลำบาก อย่านะ กู reload ก่อน อย่านะเว้ยไอ้พวก ไม่ชอบข่าวสังคม ไอ้พวกขี้อาย เก่ง แม่งด่าทีแม่งมาที เร็ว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 โอ้โหแล้วกูต้อง reload ใหม่ เร็ว เร็ว อย่านะเว้ย กูรีบคานเลย อย่านะเว้ย กูไม่กลัวนะเว้ย กูกลัวนะเว้ย ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอเคกู ว้าว ไอ้นี่มันเหลี่ยม อย่านะเว้ยอย่านะ ดูแมปก่อน โอเคเลี้ยวควรเลี้ยวไปทางไหนวะเนี่ย โอเคต้อง เลี้ยวสักเลี้ยวขวา โอเคโอเค โอเคเลี้ยวขวากูเลี้ยวไหนต่อ โอ้ยกูมั่วแล้วตอนนี้มั่วแล้วตอนนี้ไปมั่วแล้วไปแล้ว จ้านะ ไม่มา อย่านะ โอเคตรงไปไป โอเคต่อไปก็เลี้ยวขวา อย่านะ โกโกวาเกเซซึนาเซมิดะมา เฮ้ย อันนั้นแน่ โอเค ว้าว เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย แม่งมาตอนกูดูแมปอยู่ reload reload เร็ว โอเคเลี้ยวซ้าย อย่านะ โอ้โหมึงทางแยกเยอะๆไปไหน โอเคเลี้ยวขวา โอ้โหแยกเยวแม่งเอ้ย แยกอะไรเยอะนักหนา นี่กดดันอยู่โอเคเลี้ยวขวาอีกรอบ ถ่ายเลยกูถ่ายเลยไอ้พวกไม่ชอบกล้อง ไอ้เฉยกล้องไรผี อิบหายละ ชิบหายเราเลย เราไปทางนี้ โอเคไปทางไหนต่อ โอ้ย เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมืดอีกแล้ว อย่านะ อย่านะ แป๊บนึงดูแมปก่อนโอเคไปซ้าย อย่านะ โอเคไปซ้าย โอ้ต่างแยกอีกแล้วมึงจะแยกเยอะไปไหน โอเคซ้าย หน้ากูแดงกลับและหน้ากูเขินละ เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เจ๊ออบเจกอยู่ข้างหน้า เอาขยับสิ เอาเลย โถ่ แม่งถอยหลังไม่ได้ด้วย โอ้โถ กูต้องอ้อมไกลเลย โอเคโอเคมันยังมีทาง ฝั่งนู้นเอาไฟดับอีกแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย มีอะไร แม่งเอ้ยสองมือกูมีสองมือใจเย็น โอเค เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวดิ โอ้ยติดกูติด
A few moments later.
โอเค ถ่ายเลย มาดิมาดิมาดิ กูตีดิแล้ว เดี๋ยวรอกู reload ก่อนรอกู reload ก่อน รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง มาดิ อย่ามีกูไม่กลัวด้วย แค่ผีขาดได้ ยังมาเก่าด้วย โอเค เร็ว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  เหลือหนึ่ง โอ้เร็วอยู่ ฮัลโหล เชียร์แล้วอีกหนึ่งอยู่ไหนวะ โอ้ยดับอีกแล้วพี่ชาย เอ้ยถ่ายเลยถ่ายเลย แม่งเอ้ย โอ้โหสุดท้ายโอ้กูอ้อมไก่เลย
2 hours later.
โอเค อย่างนี้ ว้าว อิว โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไฟดับ เร็วเร็ว โอเคโอเคเพื่อไม่ให้พลาด โอเค ไป โว้ว โอเคครบ ครบแล้วไง ครบแล้วไง ศูนย์เออครบแล้วแล้วไงต่อ โอ้เลยเจ็ด โอ้ยจะบอกนะต้องคานกับอัก ไม่มีใครเข้าไปในถ้ำนั้นอีกเลย <laughs> หลังจากนั้นไม่นะ อ่ะ อ่ะ เอ้าตอนจบก็กูก็โดนโซยโซยโซยอยู่ดีเหรอ จบแล้วใช้เวลาเล่นไป19นาที <coughs> โอ้ เป็น19นาทีที่แบบ จะตาย กด EXC เพื่อออก เออ ครับนั่นก็เป็นน่าจะเป็นทั้งหมดของ เกม Crawl หรือว่าเกมค้างแล้วล่ะ โอ้ มีโหมดใหม่มาด้วย <laughs> Madness ใครจะเล่นก็โหลดมาได้นะครับ เกมฟรี ก็ถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมลองติดลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ วันนี้ก็ Ohio yeah ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ